สวัสดีครับ
ฉากนี้พบกับพระเอกรับเชิญพบกับพระเอก
ขอใช้สำเนียงเสียงอ่อน เอ่ยคำพร่ำวอนเมื่อเป็นตอน
พบกับพระเอกน้องเบิร์ดคมคายลูกพระคุณ
อยู่ใกล้
น้องแอมปริญญา
รักพี่ ไม่มีเปลี่ยนไป คนชื่อคมคายรักเราไม่ หลอกลวง
ถ้าพี่เป็นชายไร้ค่า ปล่อยปริญญา ให้น้ำตาไหลล่วง รักจริง อย่ามีสิ่งหลอกลวงเป็นข้อพวงอย่าให้ต้องห่วงคอยหา
ให้น้องนั้นจงเชื่อพี
เชื่อได้เหร่อ
จะเป็นคนดีไม่ให้มีใครว่า คมคาย จะไม่ผ่านตาแอมปริญญาเบิร์ดขอมา ฝากใจ
ปากหวานจริงๆนะพี่ เกือบหล่อแบบนี้
นะ
ไม่ถึงปีก็มี คนใหม่ ลงกล คนสุโขทัย หลอกกันวันใด แล้วเอ็มจะไม่ กลับมา
รับรองไม่มีไม่มีนายแน่
จริงนะ
จะร่วมแสดงอยู่ทุกเวลา เพราะลูกขอบคุณรักคุณหนักหนาแม่เอ๋ย ไม่ให้ใครเย้ยย้ำยี
ฟังแล้วก็เริ่มใจอ่อน ทำตามขั้นตอนให้แน่นอน นะพี่ ถ้าคมคาย หมดเยื่อใยความดี ไม่ตายฟร
แล้วเป็นใคีร
ก็โดนพี่พี่จัดกา
ไม่มาพี่ๆก็จัดการ
ร ตายแน่
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมกับแอมปริญญามาร่วมแสดงในงานไหว้ครูของพี่พรรณลภ มยุราเพชรรุ่งนะครับ มาทุกปีเนาะปีนี้ดีหน่อยฝนไม่ตก
เกือบตกเหมือนกันเมื่อคืนนะคะยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับบ้านนะคะ
อยู่ชมเป็นแรงเชียร์แรงใจกันเนาะ รับรองไม่มีไม่มีนายแน่
แข่งกัน
จะร่วมแสดงอยู่ทุกเวลา เพราะลูกก็คุณรักคุณหนักหนาแม่เอ๋ย ไม่ให้ใครเย้ยยามนี้
ฟังแล้วก็เริ่มใจอ่อนทำตามขั้นตอนให้แน่นอนนะพี่ ถ้าคงคายหมดเยื่อใยความดี ไม่ตายฟรี
แล้วไง
ก็โดนพี่พี่ จัดกา
วะ
ร สงสัยจะตาย อายุสั้นนะเราเนี่ย
คมคาย ตัวเล็ก ไม่ใช่ พระเอกนพรัตน์
ขนาดนั้นเชียว
ทุกทีนพรัตน์เขาต้องคู่กับแอมปริญญา คมคายตัวเล็กไม่ใช่พระเอกนพรัตน์ฟอร์มยัง ไม่จัก ไม่แจ่ม ก็ฉากนี้ไม่อู้ ออกมาคู่กับแอม อนุ่งนิ่ง นมแน่นแน่นเหนียว
สู้พี่นกไม่ได้
หากแม่ท่านคมคายได้หอมแก้ม จะรักแต่แอม คนเดียว
ของง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าได้หอมนะ
เขาชมสาว เจ้า นึก
พี่หลงเสียงนางซะแล้ว
มาโชว์ลวดลาย น่าดู ไม่ว่า งานไหน ได้เป็นคู่ ก็ทำเจ้าชู้ ทุกเที่ยว เบื่อพ่อพระเอกรูปงาม สาวๆเดินตาม เป็นเกลียว
อยากมีจัง
ไม่มีเหรอ
ขอหอมหน่อยแล้วกัน
นี่ประชดอะไรหรือเปล่า
ฉันให้คุณ